วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนปี 2010 ได้รวมเอา 20 ประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของโลกมารวมอยู่ในการประชุม G20 ครั้งที่ 5 จะมีการจัดเตรียมอาหารยอดนิยมทั่วโลกไว้ที่เกาหลี ในยุคที่มีการต่อสู้จะดุเดือดของอาหาร G20
ว้าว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 
ในวันฝนตกเมนูที่ทุกคนต่างนึกถึงคงหนีไม่พ้นพาจอนพิซซ่าสไตล์เกาหลี และพิซซ่าญี่ปุ่นที่สร้างความฮือฮาให้กับลูกค้ารวมไปถึงพิซซ่าอิตาเลียนเมนูที่ลูกค้าทั่วโลกพึงพอใจ ได้เวลาเข้าสู่ยุคที่มีการต่อสู้อย่างดุเดือดของเมนูอาหาร G20 ร้านพาจรที่ตั้งอยู่ใน แทฮักกา ตรงนั้นก็พาจรตรงโน้นก็พาจรเยอะแยะไปหมดร้านพาจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเราไปตามหาร้านพาจรที่ขึ้นชื่อด้านในกันดีกว่าลองเข้ามาร้านแล้วร้านเล่า นั่นคือพาจรหรือพิซซ่าพิซซ่าหรือพาจรกันแน่
ขอพาจรที่นะครับ
อ๋อ
ผัดตอนเถอะครับ
พวกเราก็ขอพาจรหนึ่งค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะสั่งเพิ่มอีกจาน
แล้วจะทานหมดเหรอคะ
หมดแน่นอนค่ะ
เมื่อพาจรมีชื่อเสียงโด่งดังออกมาเสิร์ฟลูกค้า ลูกค้าที่รอคอยต่างหัวเราะด้วยความดีใจราวกับปรากฏตัวของซุปเปอร์สตาร์เลยทีเดียว ไม่มีอะไรที่จะโดดเด่นมากไปกว่าเมนูนี้อีกแล้วล่ะ
อดใจไม่ไหวเลย
โอ้ยโอ้ย
ลูกค้าที่หลงไหลในพาจรจนถอนตัวไม่ขึ้น
โอ้ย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 
ยังไง
อาม
เพราะพาจรจานโตทำให้เกิดมิตรภาพขึ้นเยี่ยมจนต้องยกนิ้วให้กัน้เลย
โอ สุดยอด
สิ่งที่ทำให้ทุกคนหลงไหลในเมนูนี้คืออะไรกันเหรอช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมได้เวลาเปิดเผยวิธีการทำพาจรยักษ์กันแล้ว เทแป้งลงไปบนกระทะใบใหญ่ตามด้วยหอมใหญ่กุยช่ายใบงาที่หั่นออกเป็นชิ้นๆใส่ลงไปไม่ยั้งตามด้วยหมึกสดและแป้งอีกครั้งแหม และแป้งสีขาวนั่นคืออะไรกันล่ะที่โรยลงไปนั่นน่ะ
โอ้ ก็นี่ค่ะ แป้งขนมปังค่ะ
ไม่ใช่ของทอดสักหน่อยแล้วทำไมถึงมีแป้งขนมปังล่ะครับ
คือรสชาติของพาจรมันก็จะต้องมีความกรอบใช่ไหมคะ ก็เลยใส่แป้งขนมปังเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อย
วิธีการพลิกพาจรที่ไม่ธรรมดา โดยการใช้จาน ที่สามารถพลิกพาจรที่มีน้ำหนักเยอะๆได้ โอ้โหพาจรน่าทาน แล้วทำไมอยู่ๆถึงขยี้พาจรแบบนั้นล่ะ เหตุผลที่ทำแบบนั้น เพื่อให้เนื้อพาจรด้านในสุก ถ้าเนื้อด้านในสุกดีเนื้อพาจรจะกรอบนอกนุ่มในพาจรที่ทอดกรอบมีเนื้อด้านในที่เหลืองอร่ามรู้สึกอยากทานขึ้นมาทันทีเลย อ้าว แล้วทำไมถึงใช้กระดานไม้ล่ะ
ก็ถ้าใช้กระดานไม้แบบนี้มันก็จะช่วยดูดน้ำมันด้านในออกมาด้วยนะคะ ค่ะลองมาดูสิคะ
ถ้าใช้กระดานจะช่วยดูดน้ำมันออกไปทำให้พาจรไม่เลี่ยนพาจรที่มีความนุ่มอร่อยไปจนถึงเนื้อด้านในพร้อมเสิร์ฟแล้ว รสชาติที่ได้รับความประทับใจจากลูกค้าทั่วโลกคือพาจรจานนี้เรามาลองวัดขนาดของพาจรที่ลูกค้าติดใจกันดูดีไหม เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ล่ะ
อ่ะวัด ให้ดูเลยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย32
32 เซนติเมตรว้าวใหญ่พอกับพิซซ่าเลยนะเนี่ย
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนมากกว่า 90% นะคะถึงจะมีปริมาณที่เยอะขนาดนี้แต่ก็ต้องมีรสชาติที่อร่อยผสมลงตัวนะคะที่เกาหลีไม่มีพาจรที่ใหญ่อย่างนี้ค่ะ
แค่ได้ยินเสียงก็รู้สึกดีแล้วพาจรขนาดใหญ่แบบนี้จะทานยังไงกันล่ะเนี่ยด้วยความมีน้ำใจของคุณป้าก็เลยตัดพาจรขนาดใหญ่ออกเป็นชิ้นๆเพื่อให้ทานได้ง่ายว่าแต่ขนาดใหญ่จริงๆเลยครับ พาจรที่หนาและขนาดใหญ่รวมถึงรสชาติที่อร่อยจะมีใครพลาดได้ล่ะ
พาจอร้อนๆค่ะ
ว้าวสาวกของพาจรที่ต้องการลิ้มรสความอร่อยต่างมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ขนาดใหญ่จังเลย
เคยทานพิซซ่าเกาหลีที่มีขนาดใหญ่แบบนี้บ้างไหมคะ
เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ค่ะ
โอ้แล้วจะทานหมดเหรอคะ
อ๋อ เธอทานหมดใช่ไหม
ต้องลองนะคะ ต้องลอง
อ่ะอ้ำทานกันเลย
พาจรหน้าตาน่าทานอยู่ตรงหน้าพาจรที่แสนอร่อยอยู่ตรงหน้าแล้วจะรออะไรกันล่ะ รสชาติที่อยากจะอวดต่อชาวโลกพาจรอาหารประจำชาติของเกาหลี
ไม่เคยเห็นพาจรที่ใหญ่แบบนี้มาก่อนครับ ราคาถูกแถมรสชาติสุดยอด
อืมใช่
โอ้ย
รสชาติสุดยอดเลย โอ้ โห พาจรทั้งเกาหลีนี่สุดยอดเลยครับ
สักคำครับสักคำสักคำ
เอาสักคำครับสักคำครับ
พาจรสุดยอดสุดยอดพาจรเกาหลีนี่สุดยอดแล้ว
ครับสุดยอดครับพาจรเกาหลีสุดยอด
โอ้ย
การแข่งขันอย่างดุเดือดของวัตถุดิบที่ใส่ลงไปบนกระทะที่ร้อนระอุเมนูที่ถูกแปลเปลี่ยนไปของพิซซ่าญี่ปุ่นหรือโอโคโนมิยากิเมนูที่ให้ทั้งความสนุกทั้งรสชาติและความสนุกทางสายตาได้เวลาเดินทางไปยังร้านพิซซ่าญี่ปุ่นแสนอร่อยกันแล้ว ทันทีที่เข้ามาในร้านสิ่งสะดุดตาเลยก็คือ กระทะใบใหญ่ที่วางอยู่ในร้าน รวมไปถึงการโชว์ไฟที่ดึงดูดสายตาลูกค้า เสียงอุทานของลูกค้าที่ดังไปทั่วร้าน ว้าวโดยวิธีการทำที่เป็นมืออาชีพยิ่งทำให้พิซซ่าญี่ปุ่นได้รับความนิยมอย่างล้นหลามขึ้นมาเลยทีเดียว
ว้าว
โอ้โห กำลังทำอะไรอยู่ครับ
พิซซ่าโอซาก้าครับ
อ๋อเหรอครับ
รู้จักไหมครับ
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยฮะ
ลองทำพิซซ่าโอซาก้ากันเลยไหม หลังจากใส่กะหล่ำปลีถั่วงอกกุ้งและหมึกสดลงไปเพื่อสร้างรสชาติที่นุ่มลิ้นได้ยินมาว่ามีเคล็ดลับอื่นซ่อนอยู่อีกนะ
ครับก็นำวัตถุดิบทั้งหมดใส่ลงในแป้งนะครับแล้วนำไปทอด รวมถึงใส่ชีสด้วย ห้ามลืมชีสเด็ดขาดเลย นี่ใส่ลงไปครับไม่อั้น
ใส่ไข่นมและแป้งสาลีลงไปเป็นวัตถุดิบที่ใส่ลงไปเพื่อให้แป้งมีความนุ่มยิ่งขึ้น ยังมีเคล็ดลับอย่างอื่นอยู่อีกไหมเนี่ย เคล็ดลับของร้านนี้อยู่ที่มันแก้ว ใส่มันแก้วลงไปในแป้งจะทำให้แป้งเหนียวเหนียวหนึบหนึบและยังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารอีกด้วย
ครับก็ถ้าใส่มันแก้วไปในแป้งพิซซ่าเนี่ยอาหารที่ใส่มันแก้วลงไปก็จะทำให้แป้งนิ่มหน้าตาก็สวยงามด้วยนะครับ รวมถึงมีประโยชน์แล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร
พิซซ่าสไตล์โอซาก้านั้นเริ่มจากใส่แป้งลงไปตามด้วยวัตถุดิบต่างๆทั้งเนื้อและอาหารทะเลตามความชอบของแต่ละคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนำไปทอดในกระทะที่มีอุณหภูมิ 250 องศา ทำให้เนื้อแป้งนั้นมีความกรอบนอกนุ่มในได้เวลาลิ้มลองรสชาติของพิซซ่าโอซาก้าดั้งเดิมที่มีความสดและอร่อยกันแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายตามด้วยซอส 2 ชนิดและนำไปจัดวางบนจานที่เตรียมเอาไว้ เห็นปลาแห้งที่เคลื่อนไหวอยู่บนพิซซ่าไหมครับโอ้แค่เห็นน้ำลายก็สอออกมาแล้วอยากลองชิมแล้ว
พิซซ่าโอซาก้าร้อนๆมาแล้วค่ะ
เวลาที่รอคอย ฉันคำหนึ่ง เธอคำหนึ่ง ทางโน้นคำหนึ่ง ได้ลองทานแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างล่ะ
ใส่กะหล่ำปลีเยอะกว่าร้านอื่นๆนะคะทำให้รู้สึกว่ามีรสชาติเปรี้ยวๆเล็กน้อยค่ะ
ใส่ทั้งเนื้อไก่และกุ้งทำให้รู้สึกเต็มปากเต็มคำรู้สึกดีมากเลยครับ
พิซซ่า อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย
ค่ะ
มาก
มาก
พิซซ่าโอซาก้าเนี่ยจะใส่วัตถุดิบต่างๆลงไปในแป้งตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลผักเบคอนแล้วก็นำมาผสมให้เข้ากันก่อนทำออกมาให้มันเป็นแป้งพิซซ่านะครับถ้าหากว่าเทียบกับอาหารของประเทศเกาหลีเนี่ยก็เหมือนกับการทำแป้งต๊อกนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นวิธีการของฮิโรชิมาจะไม่ผสมในแป้งแต่ต้นครับจะแยกใส่ผักอาหารทะเลเบคอนต่างหากส่วนวัตถุดิบก็มีความต่าง
เรามาดูวิธีการทำโอโคโนมิยากิในแบบฮิโรชิมากัน วิธีการทำพื้นฐานดูคล้ายกัน แต่ทว่าผัดถั่วงอก กุ้ง เบคอน แล้วก็ตักมาวางเอาไว้ด้านบน เสร็จแล้วก็โรยต้นหอม และวางกะหล่ำปลีลงไปด้านบนอีก แล้วก็นำแป้งขึ้นมาโปะด้านบนอีกที แล้วก็ราดซอสลงไป ว้าว ลองฟังเสียงนี่สิ ผักต่างๆส่งเสียงซาซาเหมือนกับมีชีวิต เสร็จแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ แค่นี้ก็ได้โอโคโนมิยากิแล้วล่ะครับ เอาละและแล้วโอโคโนมิยากิแบบโอซาก้าและแบบฮิโรชิมามาแล้ว โอโคโนมิยากิ อาหารญี่ปุ่นที่มีหน้าตาเหมือนอาหารเกาหลีไม่มีผิดเพี้ยน พร้อมจะให้เราชิมกันแล้วขณะนี้ ว้าว หน้าตาน่าทานจังเลย และนอกจากโอโคโนมิยากิของอาหารญี่ปุ่นจะมีรสชาติความอร่อยเป็นที่หลงไหลของบรรดานักชิมกันแล้ว เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรดานักชิมสามารถเพลิดเพลินกับการชมการทำได้อีกด้วย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
และแล้วก็ได้เวลาที่รอคอยกันแล้ว อาหารของฮิโรชิมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
เป็นโอโคโนมิยากิที่มีรสชาติหลากหลาย เพราะว่ามีให้เลือกทานสองแบบ ดีมากๆเลยค่ะ
อาหารของฮิโรชิมาผักเหมือนกับสดมากเหมือนมีชีวิต มันกรุบกรอบมากเลยครับ ดังนั้นเมื่อทานเนื้อมากกว่าทานผักเลย อร่อยมากๆเลยครับ
ก็ของแถมพิเศษนะครับอันนี้ เป็นของที่ผมตั้งใจทำกับมือตัวเองเลย ลองทานดูนะครับอ่ะอ้าปากอ้ำอ้ำ
ต้องป้อนด้วย
อ่ะอ้ำ
ขอบคุณครับ
อาหารเกาหลีมีพาจรหรือพิซซ่าเกาหลี ส่วนอาหารอิตาเลียนก็มีพิซซ่าเช่นกัน พิซซ่าที่เป็นต้นกำเนิดต้องเป็นพิซซ่าที่มีแป้งบางกรอบ เรามาลองทานกันดูสักครั้งดีไหม พิซซ่าแบบต้นกำเนิดที่เป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลกจะต้องเป็นพิซซ่าที่เป็นแป้งบางๆ หน้าของพิซซ่าโรยด้วยเครื่องเทศต่างๆ เรามาที่ร้านแห่งนี้เพื่อมาตามหาและลองทานพิซซ่าแบบต้นตำรับกัน
ได้บรรยากาศอิตาลีเลยค่ะ
พิซซ่าร้านอื่นรสชาติไม่เหมือนที่นี่ค่ะ ที่นี่อร่อยมาก
นั่นอะไรคะ
ไหนอะไหนไหน
นั่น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 
ลูกค้ากำลังมองหาอะไรกัน ลูกค้ากำลังใจจดใจจ่อมองเจ้านี่นี่เอง
เราใช้ไม้ของต้นโอ๊กเป็นฟืนในการอบครับ จึงทำให้มีกลิ่น และใช้น้ำมันในการทำหรือเปล่าเราไม่ใช้เลยครับ เป็นพิซซ่าที่มีรสอร่อยเฉพาะตัวของทางร้านเราเราใส่ใจในวิธีการอบในทุกๆถาดนะครับ ออกมามีมาตรฐานมากครับ
หัวใจสำคัญของพิซซ่าอยู่ที่แป้ง ดังนั้นจะต้องทำแป้งด้วยมือและต้องมีความชำนาญ เพื่อจะได้แป้งที่บางสามารถขยายออกมาได้บาง ซึ่งเป็นเคล็ดลับของความอร่อยของพิซซ่าอย่างหนึ่งเลยทีเดียว และทุกขั้นตอนจะต้องทำด้วยมือเท่านั้น ดังนั้นแป้งพิซซ่าของอาหารอิตาเลียนจึงมีความแตกต่างกว่าที่อื่น
พิซซ่าส่วนใหญ่เมื่อทานเข้าไปแล้วไม่ได้รสชาติแบบนี้ครับ เพราะรสชาติพิซซ่าของเราเนี่ยจะบางกรอบแล้วก็มีรสกลมกล่อมจากการปรุงด้วยครับ
พิซซ่าที่ไม่ใช้น้ำมันในการอบ และมีกระบวนการการอบแบบโบราณ จะได้ออกมาเป็นพิซซ่าที่แสนอร่อย
ในการอบรอบแรกก็จะใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะครับ และใช้เวลาในการอบที่นานหน่อยครับเพื่อพิซซ่าจะได้สุกทั่วถึงและก็กรอบน่าทาน ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อยๆ จนอยู่ที่ประมาณ 280-300 องศา ซึ่งการอบพิซซ่าด้วยอุณหภูมิประมาณนี้จะได้พิซซ่าที่อร่อยและก็กรอบน่าทานมากครับ เหตุผลที่เราไม่อบด้วยอุณหภูมินี้ตั้งแต่ต้นก็เพราะว่ามันจะไม่กรอบครับ
การอบพิซซ่าโดยวางบนพื้นเตาอบเป็นเอกลักษณ์การอบพิซซ่าแบบอิตาเลียน สุดท้ายก็อบอุณหภูมิประมาณ 180 องศา โดยการวางแป้งพิซซ่าให้ห่างจากไฟมากขึ้น โดยค่อยๆอบพิซซ่าแบบนี้ทีละถาดทีละถาด แค่นี้ก็ได้พิซซ่าแบบอิตาเลียนพร้อมเสิร์ฟ
แป้งบางค่ะ และแป้งยังกรอบมาก เมื่อทานแล้วจึงได้รสชาติความอร่อย และยังได้ความสนุกสนานจากความกรุบกรอบของแป้งด้วยเวลาเคี้ยว
เอาละทีนี้เรามาชมการทำพิซซ่าแบบต้นตำรับกันดีไหม เริ่มจากค่อยๆเกลี่ยแป้งให้บางทั่วกัน ตามด้วยการทาซอสมะเขือเทศ แล้วก็โรยชีสมอสซาเรลล่าลงไป แล้วก็วางชีสทับลงไปอีกที แล้วโปะหน้าด้วยมะเขือเทศหั่นเป็นแว่นๆ เพียงแค่นี้ได้พิซซ่าอิตาเลียนแบบต้นตำรับกันแล้ว อยากรู้แล้วครับว่ารสชาติพิซซ่าแบบอิตาเลียนแท้ๆของร้านนี้จะอร่อยสักแค่ไหน และนำแป้งพิซซ่าที่เตรียมเอาไว้สักครู่นั้น ไปอบในเตาอบ อบโดยใช้ความพิถีพิถันให้ได้พิซซ่าแบบอิตาเลียนแท้หน้าตาน่าทานมาก พิซซ่ามาการิต้าหน้าตาและรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์โดยแป้งที่บางกรอบและหน้าท็อปปิ้ง3สีคือขาวแดงและเขียว หน้าตาน่าทานจริงๆ อย่ามัวแต่ชื่นชมกับหน้าตาที่น่าทาน เรามาชิมกันเลยดีกว่า
เพราะอบโดยใช้เตาอบแบบโบราณและวางพิซซ่าบนพื้น เพราะฉะนั้นจึงได้รสชาติความอร่อยแบบอิตาเลียนแท้ๆค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ที่ร้านแห่งนี้ยังมีเมนูพิซซ่าแบบต้นตำรับอีกหนึ่งเมนู เรามาดูกันเลย
ว้าวโหน่าทาน
ว้า
พิซซ่าที่ว่าคือพิซซ่าสปาเกตตี้ทะเลแม่เป็นยังไงล่ะ
โอ้หน้าตาอาหารแปลกจัง
เพิ่งเคยลองทำเป็นครั้งแรกนะ
เรามาดูวิธีการทำของทางร้านกันดีกว่าพิซซ่าก็ส่วนพิซซ่าสปาเกตตี้ก็ส่วนสปาเกตตี้ ดังนั้น เรามาเตรียมเพื่อให้นำมาเป็นเมนูพิเศษกันในวันนี้ เริ่มจากทำสปาเกตตี้ทะเลกันเลยดีกว่า ใส่หอมใหญ่อาหารทะเลและไวน์ลงไปแล้วตั้งไฟพอเดือด คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันแค่นี้สปาเกตตี้ทะเลก็เป็นอันเสร็จ ว้าวได้ออกมาหน้าตาน่าทาน เพราะต้องนำไปอบอีกครั้งหนึ่งดังนั้นต้องทำให้อาหารสุกกำลังดีซึ่งถือว่าเป็นเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่ง สุดท้ายนำแป้งพิซซ่ามาปิดทับเอาไว้ แล้วก็นำเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แป้งและสปาเกตตี้ทะเลสุก อาหารจะอร่อยมากยิ่งขึ้นไปอีกนำไปอบด้วยความร้อน 250 องศาโดยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็จะได้เมนูพิซซ่าสปาเกตตี้ทะเลที่แสนอร่อยออกมาแล้ว หน้าตาอาหารที่แปลกตาดังนั้นวิธีการทานก็แปลกเช่นเดียวกันนำส้อมม้วนสปาเกตตี้วางบนแผ่นแป้งพิซซ่าที่กรุบกรอบเสร็จแล้วก็นำเข้าปากงั้นช่วยอธิบายรสชาติความอร่อยให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไง
อืม รสชาติของอาหารทะเลเนี่ยเข้ากันได้อย่างดีเลยละค่ะ แล้วอาหารทะเลมันก็สดมากด้วยค่ะ อร่อยดีค่ะ ฉันเพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรกค่ะ อร่อยมากๆเลย
Mission การตามหาความเหมือนของอาหารกลุ่ม G20 เริ่มจากพิซซ่าต้นตำรับอิตาเลียนโรยโหระพาชีสและตกแต่งด้วยมะเขือเทศ นำเข้าเตาอบแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ว้าว หน้าพิซซ่าออกมาเป็นธงชาติอิตาลีเลยแตน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ต่อมาเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่น ราดซอสมายองเนสและวางมะเขือเทศลงไป หน้าตาอาหารก็ออกมาเป็นธงชาติญี่ปุ่นกันเลยเหมือนกันจริงๆแล้วหน้าตาคล้ายๆคลึงกันนั้น มาถึงเมนูอาหารเกาหลีอย่างพาจรของเรากันบ้าง สุดท้ายตกแต่งผักต่างๆให้ออกเป็นธงชาติเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้วความเหมือนกันของอาหารเกาหลีและกลุ่ม G20 วันนี้นำเสนออาหาร3แบบ3ประเทศซึ่งอาหารแต่ละอย่างแต่ละประเทศสุดยอดทั้งนั้นเลยทีเดียวอาหารทำให้กลุ่ม G20 อย่างเรามารวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นได้ในวันนี้